สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดง ก็วันนี้จะพาทุกคนไป วันเดย์ทริป กันที่จังหวัดนครปฐมนะ สำหรับการเดินทางก็นี่เรามาลงที่สถานีตลิ่งชัน แล้วเดี๋ยวเราไปต่อรถไฟฟีเจอร์นะ ก็เป็นรถไฟที่ให้บริการจากกรุงเทพนครปฐมนะ ออกกันบ่อยมากเลยวันหนึ่งมีหลายขบวนมากนะ เดี๋ยวจะพาไปดูตารางเวลาทางด้านนี้ นอกจากนี้ก็หาดูได้ตามเว็บไซต์ต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีแดงเกี่ยวกับการรถไฟประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลย เวลาเดินรถ
ซื้อตั๋วด้านนี้เลยนะครับนครปฐมครับซื้อตั๋วด้านนี้ได้เลย
นครปฐม2 คน
2 คน40นะคะ รถออกเที่ยงนะคะ
2 ใบคนละ20 บาท ขึ้นรถไฟเรียบร้อยเตรียมตัวออกเดินทางนะ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึงนครปฐมนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นครปฐมเลยนะ ไปค่ะ
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐม ขบวนจอดเทียบชานชาลาทางที่2เป็นขบวนรถพิเศษขบวนที่1116รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครปฐมปลายทางสถานีธนบุรีครับ
ถึงแล้ว โอ้คนเยอะมากเลย
มา
เออ
มา
บ่ายโมงสี่นาที
รถไฟมันก็เวลาเป๊ะของมันเลย
เออ หากินข้าวก่อน
กินข้าวดีกว่า
แล้วเขาก็มีของขายเยอะแยะเนอะหน้าเจดีย์
โอ้ยแลนด์มาร์ค
นั่นแหละ
เรามาถึงแล้ว
ใช่ วิไก่ทอด มีอะไรกินมั่งเดี๋ยวเดินดูก่อน เดินข้ามสะพาน โอ้ สะพานเจริญศรัทธา
โอ้
ของขายเยอะอยู่นะ
ต้องกดตรงนู้น
นี่ก็องค์เจดีย์พระปฐมเจดีย์
อ๋อ
สวยงามมาก
ไก่ย่าง อืม
ของกินเยอะเดินดูนิดนึง เอาปะล่ะ
ไม่ใช่
ซื้อปะล่ะไม่ทั้งกินที่ร้านข้าว ไก่ย่างแดง <laughs> หมูแดงแจ๋เลยอ่ะ น่ากินมากเลย เป็นไฟชีส
นี่
เออ เฮ้ย นี่ปังฮาเสง มีโต๊ะนั่งเปล่าวะ โต๊ะว่างแล้ว คนเยอะมากระหว่างรอข้าวนะชิมก่อน ชีส ร้อนๆเลย
เนี่ย
อร่อย สุดยอดเลย
ของเขาดีจริง
เกาเหลาเป็ดตุ๋น นี่อันนี้ข้าวมันไก่ ของเราเป็นข้าวหมูแดงพิเศษ น่ากินมากเลย จัดการกับอีพวกนี้แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวไปไหว้พระก่อน อ๋อตรงนี้มีตลาดสดด้วยเนาะ นี่ตลาดสด ของขายก็เยอะ นี่พระปฐมเจดีย์ สวยใหญ่ด้วย ยอดเลย ตอนนี้เขามีงานกันอยู่นะ ถ้าอยากดูบรรยากาศในงานเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะ ขึ้นไปทำบุญแป๊บหนึ่งทุกคนตามมานะ นี่นะ ขึ้นบันไดนิดนึง พระร่วงโรจนฤทธิ์ หาทำบุญก่อน อืม ได้มาหนึ่งชุด <laughs>
แล้วทำไงต่อ
นั่นน่ะสินี่ไงเดี๋ยวดูตามเขาทำตามเขา
ไปฝากนะ
เออ แล้วเดี๋ยวก็ทำตามเขาไป นี่ ตามมาเรื่อยๆนะ มาทางนี้ก่อนนี่
ว่า พระปฐมเจดีย์
จุดธูปจุดเทียนตรงนี้นิดนึง
เรามี
แล้วก็จะไปไหว้ทางด้านนี้
รู้ว่า
ทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆนิดนึง โอ้ มีวัตถุมงคลให้เช่าเต็มเลย
หน้ามณฑลหน้ามณฑลนครปฐม คนทั่วประเทศไทยที่มาจากต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างที่ไม่ได้นัดหมายกัน
อือหือ
งานบุญงานกุศลอันยิ่งใหญ่
ของเก่าแท้ๆ
คือที่ระลึก
<laughs> สุดยอดเลยอ่ะ
งานเทศกาล
ชื่อดังก็คือสมัยหนุ่มๆแล้วดัง
นมัสการ องค์พระปฐมเจดีย์
ช่วงนี้ก็จะ
นี่
ไม่
วัดพระปฐมเจดีย์
ประชาสัมพันธ์
ราชวรมหาวิหารนี่แหละ ถือว่า เรามีบุญกุศลนะไหว้ข้างในเข้าไปได้เลยเดินรอบได้
มีของขายเต็มเลย <laughs>
ไปไหว้พระสารีริกธาตุได้ไปชมดู ยังไงสงสัยมาถามได้นะ
ไปดูนิดนึง อืม สุดยอดเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ อืม
มดใหญ่ไหม
เออบรรยากาศข้างใน สวยมากเลยเนาะ
เอาปะ
อืม
ยิ่งเสยยิ่งดูเล็กเลย
เนาะ ใหญ่โตมโหฬารมาก สร้างทับเจดีย์อยู่ข้างในอีกนะ
อ๋อซ้อนเจดีย์เข้าไป
ใช่เออเพราะว่าเขาหลายสมัยอะผ่านมาหลายสมัย ก็มีรูปปั้นยักษ์ด้วยนะตรงนี้ ขึ้นไปดูข้างบนนิดนึง อืม อ๋อตรงนี้ก็มีคนขึ้นไปเดินเยอะล่ะ ไปไหนดีทางนี้ เก็บรูปเยอะๆสวยมากเลย บรรยากาศถ่ายจากข้างบนลงไป สวยจริง อันนี้เคยมาตอนเด็กๆครั้งเดียวนะ แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย เออ ตอนเด็กพ่อพามา เข้ามาด้านในนะ สวยงามมากเลย สวยเนาะ นี่ก็ประดับรูปเอาไว้เต็มเลย สวยอ่ะ
ขออภัยด้วยนะ
ออกมาด้านนอก
ขออภัย แต่เข้ามาทางนี้ก็ได้ยัง
เขาทำอะไรกันน่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆคูหาที่3ก็ว่างเนาะ
ว่าเขายกอะไรกัน
ล่องไปเนี่ย เปิด 3คูหาแผนกระฆังทองคูหาที่ 3 ติดกับแผนกระฆัง
เนี่ย เขาชักลอกอะไรกันขึ้นไปข้างบน นู่น
แล้วก็เลยไปทำบุญตรงนั้นบ้างก็ได้ แล้วมีกรรมการมีคณะกรรมการเขาคอยต้อนรับอยู่เช่นกัน
เฮ้ยนี่
ให้ความสะดวก ใหญ่สุด
ก็ต้องขอขอบพระคุณน
สวยงามมากเลยอ่ะ
ใหญ่สุด
ะกรรมการของเรา ที่ได้ประจำอยู่ที่ตั้งบ้าน
มีถ้ำด้วย
วันนี้คณะกรรมการที่ดูเขาผูกระฆังให้เราเนี่ยเป็นสุภาพสตรี
108 นี้ ก็ใจดีเหลือเกิน ขอให้รับความสุขกายสุขใจ
สวยมากเลย หลังจากทำบุญกันเรียบร้อยแล้วตอนแรกว่าจะพาทุกคนไปดูร้านไอศครีมนะแต่พอดีวันนี้ร้านเขาปิดน่าจะได้มากเลยก็เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูสวนสัตว์กันแทนนะเพราะว่า นครปฐมมีสวนสัตว์ด้วยแล้วก็ไม่ไกลจากพระปฐมเจดีย์มากนะนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียวเองนะจะเดินไปก็ได้นะ ระหว่างทางก็มีบ้านเรือนเก่าๆบ้านไม้สวยงามมากเลยทุกคนบรรยากาศดีมากเลย นี่สวยจริงๆ นี่นะ ดูบรรยากาศไปด้วย สวยงาม สวนสัตว์เทศบาลเมืองนครปฐม นี่น้องมาต้อนรับอยู่ตรง ริมรั้วนี่นะ น้องชะนี เข้าไปข้างในดีกว่า ไป
ได้อะไรก็ได้ค่ะ
เก้งกวางอะไรพวกนี้กินอะไรอ่ะ
กินเหมือนกันค่ะเนี่ย
อ๋อเหรอ
มากิน กินข้าวโพดกินกล้วย กินผักบุ้งกินได้หมดค่ะเก้ง
เอา
ข้าวโพด
กวาง
ข้าวโพดกับกล้วยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
กล้วยก็ได้
ค่ะ เนี่ยเลี้ยงได้ตั้งแต่ตรงเนี้ย เนื้อทรายเก้งไปนู่นค่ะ
อ๋อ
กล้วยนี่ให้มันทั้งนี้เลยใช่ไหม
ก็เลี้ยงได้ ค่ะให้มันทั้งเปลือกเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยนี่น้องเคน้องเค โอ้ย นี่
โอเค
มีตัวเดียวเนาะ มันจะเหงาน่าดู
อืม
<laughs> นี่ไงน้องเก้ง น้องเก้งน่ารักมาก ตุ๊บไม่หนีด้วยน้องไม่ตกใจด้วย
อ้าว
กินไหมกินไหมกินแล้วกินแล้ว
น้องหาไม่เจอ
เออ
อืม
<laughs> น่ารัก คนมาเที่ยวกันเยอะๆนะน้องเหงามากเลยอ่ะ นี่บรรยากาศดีมากเข้าฟรีด้วยนะสวนสัตว์
กิน
เทศบาลนครปฐม
ไว้
นั่งวินมาจากพระปฐมเจดีย์แป๊บเดียวเอง
น้องไม่กินเลย
เม่น เม่นใหญ่แผงคอยาว นี่
ข้างบนมีอะไรอะเธอ
ฮะนกเก๊กนกแก๊ก <laughs> นกแก๊กอ่ะเป็นนกเก๊ก นี่
นกเก๊กไม่น่ากินมั้ง
เออ ข้าวโพดอะกินได้
น้อง
น้องกินไหมถามน้องดิ <laughs> ไก่ฟ้าหน้าแดง นี่ น่ารักจัง เฮ้ยหน้าแดงจริงด้วย <laughs> เฮ้ยน้องมองอยู่เลยเนี่ย น้องมีกล้วยแล้ว
น้องกินปะเนี่ย
มีกล้วยแล้ว
กินเปล่า เนี่ย
เออ
เอ้ยโอ๊ย
โอ้ย
โอย
นี่มีห้องน้ำด้วยนะ
เฮ้ยนี่ มีคนปอกให้มันด้วย
เออ ดีจัง ทำไมเขาไม่เก็บค่าเข้า
ก็อย่างที่พี่วินเขาบอก
นี่นกยูง
โอ้ย
โอ้ยขอดูหางหน่อย
น้อง
เอาข้าวโพดให้น้องทางนี้ เข้าไม่ได้สิรูมันเล็ก
น้องกินป่ะนี่
เข้าได้ไหม
กินได้เปล่า
นาคเล่นน้ำอยู่นั่นนะ มันก็ว่างแล้วแสดงว่าน้อง น่าจะไปแล้ว
โอ้ยนางไม่กินผลไม้
แต่ ดุนะอย่า นู่นเขากินเนื้อเห็นไหมจะมีเนื้อสัตว์ให้มันจะเป็นเนื้อไก่
อ้าว
กัดคนด้วยนะเนี่ยดุนะ <laughs> อากาศดีร่มรื่นนะตรงนู้นก็มีสนามเด็กเล่นด้วย เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอาของปลอมเนื้อของเด็กเล่นเฮ้ยของจริงนี่หว่าเนี่ยขยับได้
เออ
กวาง
ก็กวางเลย
เดี๋ยวไปดูนกก่อนตรงนี้แล้วก็ดูนกก่อน โอ้ย เหมือนไดโนเสาร์อะ ไดโนเสาร์ที่เขาทำในหนังอะเห็นปะ เออ ดูที่ดูคอเนี่ย
โอ้
คอสวยมากเลย นกอะไรเอ่ยหาชื่อสิมีป้ายชื่อไหม
กินอะไรได้อ่ะ ตัวเบลเลอร์เลย
นกคาสโซวารี ไหนกินกล้วยด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย <laughs> ชื่อนกคาสโซวารี โอ้ตัวใหญ่มากเลยเนาะ อีกัวน่า แอบอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปดูตรงนู้นต่อ
เอาไปแล้ว
อ๋อเป็นคอนโดนก
เออคอนโด
ให้นกอยู่คอนโด
แหม
ดีเนอะทำบ้านให้นกอยู่ด้วย นี่ ตัวพ่อ ใหญ่มาก ดูดิ
โอ้ย
เอากล้วยใส่สิ
กินไหม เอาเนี่ย เอาไหมเนี่ย
เออ
โอ้ยโอ้ยล่วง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 
<laughs> โอ้ยหล่น
เนี่ยจะเอาใหม่เลย
นั่นเรียบร้อยใหญ่มากเลยอ่ะ เนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นู่นแม่มาแล้วอันนี้พ่อมีเขาแม่ไม่มีเขา มาแล้วมาแล้ว เขาเห็นของกินไงก็เลยมา ใหญ่จริงๆเนาะ ยอดเลยอ่ะ
ลูกมันเคี้ยวตั้งนานยังไม่หมดเลย
ปกติไม่ค่อยเห็นกวางตัวใหญ่ขนาดนี้จะเห็นแค่ประมาณตัวนู้นเนาะ นี่มันพันธุ์อะไรวะ
เอาอีกปะ
<laughs>
หมดเนี่ยหมดพวกมึงนี่แหละ
นี่ พ่อมันยื่นปากมาอีกแล้ว พ่อมันยื่นปากอีกแล้ว ทำไมไม่เดินเลยอ่ะ ทำไมไม่ลุกเลยอะคะ
ขี้เกียจตรงเนี่ย
<laughs> ข้าวโพดด้วย กวางจริงด้วยนี่ไงชื่อก็บอกจริงโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่
เสียดายหมดไม่งั้นนะ
โอ้ย ใหญ่มากเลยอะนี่กวางหรือวัวเนี่ย จริงๆแล้วเมื่อก่อนเราเที่ยวสวนสัตว์เราไม่ได้เห็นตัวนี้เนาะจะเห็นแต่ตัวเล็กแบบนั้น เห็นประมาณนั้น
ทำไมเขา
ไซส์นี้ใหญ่มากเลยอะ
ซื้อแต่ผักกัน
เนาะ ผักบุ้งขายดี
โอ้ขออาหารใหญ่เลยโอ้
หมดแล้ว
งานการไม่ทำแดกอย่างเดียว
<laughs> สงสารน้องหมดแล้วอุ้ยน้องมีผักอยู่ในนู้นไม่เป็นไรน้องไม่อดหรอก น้องเบานี่น้องปุกปุย
น้องเบานี่
ลูกน่ารักมากเลยลูกสองตัว ดูใกล้ๆนิดนึงนะ ใหญ่มากเลยอ่ะ แม่ <laughs> น้องไม่ตอบน้องใส่หน้า เห็นไหมฉันร้องแล้วน้องก็ใส่หน้าบอกกูไม่คุยกับมึง
เฮ้ยเลียขนตัวเองด้วย
น่ารัก เอาโค้กใส่น้ำแข็งค่ะ เท่าไหร่คะ
20ครับ เราต้องเดิน
จากสวนสัตว์นะเดี๋ยวเรานั่งรถวินกลับไปที่องค์พระปฐมเจดีย์ <laughs> หน้าไม่ได้เลยเปลี่ยน
ไปลบทิ้งเลย
เดี๋ยวเข้าไปดูงานกันดีกว่า นี่ พระเจดีย์สวยมากใหญ่โตมาก ดั้งเดิม2ใบเตย1ใส่ โอ้นี่ก็เจ้าของร้าน <laughs> เจ้าของร้านสวยด้วยนะ ซูมไม่ดู โอเคไปกันต่อ เขาก็ไลฟ์ขายอยู่ทุกวัน เฮ้ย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  เฮ้ย <laughs> ตำข้าวเม่าใหญ่เลยอ่ะ <laughs> คนขายน่ารัก ดูน้องใส่ชุด เซ็กซี่มากเลย เสื้อแขนยาว <laughs> โอ้โอ้ <laughs> คุณลุงมันมากเลยอ่ะ โคขุน เฮ้ยนี่ร้านอะไรเนี่ยขนม
โอ้ย
<laughs> ขนม
กะละแมแบบนี้ไง
ขีดละ25 บาท
กะละแมแบบท็อฟฟี่นี่ไง
ซื้อกลับบ้านปะล่ะขีดละ25 บาท โอ้ยสีสันน่ารักมากเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะแล้วยังไงอ่ะ
กะละแมทุเรียนนี่กะละแม ดั้งเดิม กะละแมหลายสี นี่ใบเตยนี่อร่อย
เลยนะ
แม่นมากหยิบยังไง100พอดี ไปค่ะไปต่อ อยากกินอยู่ น่ารัก <laughs> เอาไหม
น้องสายยิ้มให้ไป
เอาไหม เอาเผือก2ถั่ว2ค่ะ ได้ไปอีกหนึ่งอย่าง ไหนบอกว่าจะไม่ซื้อ
ไม่ต้องพูด
<laughs>
คุณแม่ค่ะต่อคิวเลยค่ะ
ต่อคิวเลยค่ะ
ต่อคิวเลยค่ะแม่ค่ะต่อคิวได้เลยค่ะใหญ่ๆ25 บาทจ้ะแม่จ๋า
คุณแม่ขายลูกชิ้น
มาบุกร้านเจ๊ในทะเลเดือดแล้วจ้ะ ใหญ่ยาวจ้ะแม่จ๋าต้นตำรับใหญ่ยาววัดไร่ขิงตอนเจ๊ทะเลเดือดมีลูกพี่ประจำเพราะนะคะตัวจริงเสียงจริงจ้าดังใน TikTok จ้ะคุณแม่ แม่เขาบอกว่าหนูดังแต่หนูอยากได้ตังค์หนูไม่อยากดังหรอกค่ะ
มึงไม่ดังแล้วมึงยังจะขาย
ค่ะ
ตามมา
<laughs> ไปดีกว่า ด้านนอกก็มีของขายเต็มเลย มีรถสามล้อถีบด้วย <laughs> ยอดอะ ยังมีอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถไฟ กลับกรุงเทพ ไปข้ามถนนเร็วรถ นู่นเซเว่นอยู่นู่น นี่เนาะสถานีนครปฐม เราไปซื้อตั๋วกลับบ้านกัน 6 โมงเย็น หาที่นั่งเล่นก่อน ระหว่างรอรถไฟ นั่งกินขนม นิดนึง นี่ เป็นยังไงบ้างทุกคนกับ One Day Trip นครปฐมในวันนี้เนี่ยสำหรับเราก็สนุกมากเลยนะ ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เรามีความประทับใจนะฮะ ก็ในส่วนของสวนสัตว์เทศบาลเมืองนครปฐมเดี๋ยวเราจะแยกคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะเพราะว่า ในคลิปนี้เราไม่ได้ลงให้ดูรายละเอียดเยอะแยะมากมายเพราะว่าทำให้คลิปยาวเกินไปนะ ก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วย อย่าลืมนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟกันแล้วเตรียมตัวกลับบ้านนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะสวัสดี และก็บ๊ายบายค่ะเจอกันในคลิปต่อไป
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah.